เกาเหลาเอ็มนะครับไข่หนึ่ง จัดไปครับ
พี่
ทานที่ร้าน
เอลอยู่นี่ มาครับเอล
มาเลยครับเนื้อหนังแบบฉ่ำๆ
ไม่พี่604จ้า
โอเค ไข่หนึ่งด้วยนะครับ
นะคะ
จัดไป
หลอดไม่ให้ ไข่หนึ่งใบเนาะ ต่อไปนะพี่เนื้อล้วนไข่เด้งหนึ่งกล่องเนื้อหนังไข่เด้งหนึ่งกล่อง
ราดน้ำครับ ฉ่ำจริงโอเคครับเสิร์ฟได้ครับ
พี่ไปหมดเลยโต๊ะห้า
เนื้อล้วนไข่เด้งเนื้อหนังไข่เด้งนะครับทางแอป Delivery กันอีกแล้ว มาเนื้อล้วนกันก่อนดีกว่า เนื้อล้วนสับง่ายกว่า มา โอเคเนื้อล้วนเสร็จสิ้นมาแล้วนะครับ ต่อด้วยเนื้อหนังนะครับ ไข่เด้งทั้งคู่ โอเคครับ เรียบร้อย